สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำความเข้าใจกับงาน เดอะมอลล์หรืองานเซ็นทรัลที่มี budget สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับที่โพสต์ใน Facebook หรือ ไลน์ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจสำหรับคนที่ อ่านหนังสือไม่เกินแปดบรรทัดหรืออ่านแล้วไม่เข้าใจอาจจะถนัดฟังมากกว่าไม่ถนัดอ่านถนัดฟังมากกว่านะครับอันเนี้ยก็จะเป็น ข้อมูลนะครับอีก มุมนึงนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับผมงานนี้คืออะไร งานนี้ก็คือ เอ่อเป็นงานหรือเป็นแคมเปญของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า World App World App เนี่ย เป็นแอปของคุณแซมแอลมอนอ่าแซมอัลมอนอ่าผมอ่านชื่อผิดชื่อถูกขออภัยด้วยนะครับอ่า อ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกขออภัยด้วย เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดย ผู้ก่อตั้งบริษัท OpenAI ที่เรียกกันว่า ChatGPT นั่นแหละครับเออ พูดง่ายๆคือ เจ้าของบริษัท OpenAI เนี่ยที่ ชื่อแซมอัลแมนเนี่ย เอออ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับเขาได้มีโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโปรเจกต์ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า World App นะครับ World App ทำอะไรได้บ้าง World App จะทำงานร่วมกับ worldid ซึ่งโปรเจกต์เนี้ย เขา ต้องการที่จะสร้าง community หรือสร้างชุมชนสร้าง member นะครับหรือสร้างสมาชิก โดยแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีค่ารายเดือนไม่จำเป็นต้องมีค่าสมัครสมาชิก นะครับสมัครก็ฟรีทำอะไรก็ฟรีทุกอย่าง ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งก่อนและหลัง แต่เราจะมีรายได้จากมันยังไงนั้นให้ทุกคนศึกษาเอาเอง นะครับแต่ว่า budget หนึ่งชั่วโมงห้าร้อยเนี่ย คล้ายๆกับเป็นสโลแกนชวนเพื่อนเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมาสนใจมาร่วมสมัครเป็น member ของ World App นะครับ คล้ายๆ แอปสีดำที่เขา lip sync กันอะแอปสีดำที่เขา lip sync กันเหมือนกับว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่เขาจัดแคมเปญว่าชวนเพื่อนได้รับเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเพื่อนมาสมัครได้รับเท่าไหร่ นั่นแหละครับอันเดียวกัน แนวคิดเดียวกันก็คือการสร้างชุมชนหรือสร้าง member เขาไม่ได้ให้เราเสียเงินไม่ได้ให้เราเสียทองไม่มีอะไรที่จะต้องลงทุน นะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะครับแต่ว่าที่บอกว่าจะต้องไปทำงานที่เดอะมอลล์หรือเซ็นทรัลเนี่ย เพราะว่ามันมีเครื่องยืนยันตัวตนว่าเราอ่ะเป็นมนุษย์ นะครับ เขารับเฉพาะคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป คนที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี เครื่องมันรู้ รู้ด้วยครับทุกคน เครื่องมันรู้ว่าคุณอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี มันสามารถรู้ได้ทันทีเลย ดังนั้นใครที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี ไม่ต้องสมัครเลยครับ สมัครไม่ผ่าน แล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ไม่มีเครื่อง เพราะยังไม่ขยายไปทั่วจังหวัด ไม่ทั่วทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้มีในกรุงเทพเนี่ยประมาณ สิบเก้า สาขานะครับ แล้วก็มีต่างจังหวัดภูเก็ตหนึ่งสาขา แล้วก็ชลบุรีหนึ่งสาขา เป็น ยี่สิบเอ็ด สาขาแล้วนะ ที่สามารถสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อรับ budget ก็คือเหรียญ reward นะครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้เข้าใจว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ หลักฐานที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันเป็นจริงไหม ผมเอามาจาก ChatGPT เลย ผมไปถาม ChatGPT อ่ะเขาก็บอกว่า แอปพลิเคชัน World ไอ ดี และ World App ถูกพัฒนาโดยบริษัท Tool for อะไรเนี่ย Humanity ซึ่งก่อตั้งโดยแซม อัลแมน ซี อี โอ ของ OpenAI Alex นะครับ บลาเดีย นะครับ บลาเนีย และ แม็กโนเวน เติมอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับ อันนี้คือหลักฐานยืนยันว่าผมไม่ได้พูดลอยๆ มันมีหลักฐานจริงๆ คุณสามารถเข้าไป search หา Google หรือใน ChatGPT ก็ได้ว่า แอปพลิเคชัน World App หรือ World ไอ ดี เป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของ อะไรประมาณนี้คุณสามารถ search หาข้อมูลได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลักฐานที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดู ผมไม่ได้ตัดต่อนะ คือผมก็ถามไปนะครับ เขาก็ตอบมาแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีเนี้ยมาดูในส่วนของรีวิวบางคนกลัวโดนหลอกบ้างเนี่ย ผมก็รวบรวมแล้ว ผมไปค้นหาตาม Facebook ตาม YouTube ตาม TikTok อะไรต่างๆ ผมก็มาปักหมุดไว้ให้เนี่ย ทุกคนไปดูได้ อันเนี้ยคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ไม่มีการบังคับ ย้ำไม่มีการบังคับนะ แต่ในกรณีที่ใครที่เห็นโพสต์นี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปทำแค่แป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงได้ห้าร้อยอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องเข้าใจแล้วก็ต้องอ่านเงื่อนไขรายละเอียดให้เข้าใจว่าหนึ่งชั่วโมงห้าร้อยเนี่ยก็คือเราไปทำงานหรือไปยืนยันตัวตนเนี่ยสมัคร World ไอ ดี เสร็จปุ๊บเราไปยืนยันตัวตนไม่เกินหนึ่งชั่วโมง อันเนี้ยเข้าคอนเซปต์ละ budget หนึ่งชั่วโมงห้าร้อยตรงเนี้ยถามว่าเราจะได้ห้าร้อยจริงไหม ต้องขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราไปทำเนี่ยราคาเหรียญมันอยู่ที่เท่าไหร่ เขาจะให้ budget เรามาเป็นเหรียญ เขาจะให้ budget เรามาเป็นเหรียญก็คือเป็นเหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เรามาประมาณสิบหกเหรียญประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับมูลค่าของเหรียญในเวลานั้นๆนะครับอ่ะประมาณนี้เลย ก็ถามว่าเราจะได้รับเงินตอนไหนครับผม ก็คือบางคนเข้าใจผิดว่าทำงานปุ๊บรับเงินปั๊บ บางคนก็อ่านไม่ได้สับจับไม่ได้ความอีก ประมาณว่า รับเป็นเงินสดได้ที่สาขานั้นสาขานี้ จริงๆแล้วคุณยังไม่ได้ตีความหมายว่าถ้าคุณรับเงินสด คุณจะต้อง ติดต่อผ่านผู้แนะนำของคุณว่าคุณสมัครกับใครคุณต้องติดต่อกับคนนั้น อาจจะมีการเช่นเมื่อคุณได้รับ reward มาแล้วคุณไม่มีบัญชีคริปโตคุณจะเอาเป็นเงินสดเข้าธนาคารหรือเงินสดที่ถือได้เลยก็ได้แต่คุณต้องไปคุยกัน อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะต้องคุยกันก่อนว่าคุณจะรับผ่านเงินสดผ่านบัญชีธนาคารหรือเป็นเงินสดที่สามารถจับได้เลยอย่างเงี้ย นะครับทุกคน อ่ะต้องเข้าใจกันใหม่นะครับผมว่า เมื่อคุณทำงานเสร็จแล้ว คุณจะต้อง รอไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะสามารถแลก รางวัลที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเงินสดได้ แต่ถ้าคุณมีบัญชีคริปโตคุณสามารถทำเองได้เลย โดยที่คุณสามารถไปเรียนรู้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเวลาที่คุณได้เหรียญมาแล้วคุณจะถอนออกมาเป็นเงินสดเนี่ยถอนออกมายังไง นะครับเข้าใจกันใหม่นะครับ budget ตรงนี้คือเป็นรางวัล คล้ายๆกับรางวัลให้เราเนี่ยไป สมัครแอปพลิเคชัน World App นะครับ World App แล้วเราจะได้รับรางวัลมาเป็นเหรียญ นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้คุณจะได้รับเท่าไหร่บ้างคุณจะต้องไปดูรายละเอียด นะครับว่าเขาจะแบ่งจ่าย เป็นรางวัลให้คุณเนี่ยเท่าไหร่ยังไงอันนี้คุณต้องไปศึกษาแต่ว่าคือครั้งแรกเนี่ยมันจะได้มาเป็นก้อนที่หนึ่งเนี่ยก้อนที่หนึ่งก็คือประมาณสิบหกเหรียญ นะครับสิบหกเหรียญ นะครับสิบหกเหรียญตรงนี้นะครับคุณสามารถถอนออกมาได้ แต่การที่คุณจะถอนคุณจะต้องเอาเหรียญตรงเนี้ย ไปผ่านบัญชี Exchange ก่อนก็คือบัญชีแลกเปลี่ยนสกุลเงิน แลกเปลี่ยนสกุลเงินจาก ดับเบิลยู แอล ดี เป็นสกุลเงินไทยถึงจะถอนเงินออกมาได้ แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องการถอนเงินจากบัญชี ดับเบิลยู แอล ดี ไปเงินบาทแล้วค่อยค่อยมาบัญชีธนาคารอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเพราะ เขามีนะครับ ผู้นำหรือตัวแทนที่เขาสามารถแลกให้คุณได้ ประมาณเนี้ยคุณก็ได้รับเงินสดไปเลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปสมัครอะไรเพิ่มแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปยืนยันตัวตนอะไรเพิ่มอีกแล้ว ยืนยันตัวตนแค่ครั้งเดียวคุณรับเหรียญมาเป็น reward คุณก็โอน reward น่ะไปให้ กับคนที่คุณ สมัครกับเขาเนี่ย โอนให้ปุ๊บเขาก็จะเอาเงินสดมาให้คุณคุณเข้าใจไหมประมาณนี้เลยครับทุกคน เนี่ยครับมันมีคนไม่เข้าใจอ่านไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความเขาบอกว่าคือยังไงคะเขาบอกว่าไม่มีเงินสดที่นี่ พนักงานบอกว่าพนักงานบอกเองว่าไม่มีเงินสดคือยังไงคะหลอกเก่งเป็นผีหรอคะ เออผมก็งงว่าเขาไม่อ่านหรือ ไม่เข้าใจตรงไหนผมก็พยายามบอกว่าถ้าคุณจะถอดถ้าคุณจะรับเป็นเงินสด คุณจะต้องติดต่อมาหาผมเท่านั้นผมจะทำการแลกเหรียญที่คุณได้มาเนี่ยเอาเป็นเงินสดให้คุณ ไม่ใช่ว่าคุณไปถามกับพนักงานนะ พนักงานเขาไม่รู้เรื่อง มันเป็นเอ่อมันเป็นแนวทางในการเอ่อเขาเรียกนะ ให้คุณเนี่ย มันเป็นแนวทางให้คุณเนี่ยมาสนใจ แคมเปญที่ แอปพลิเคชันเขาได้จัด ซึ่งแคมเปญเนี้ยมันเป็นของบริษัท อยู่แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใครสมัครในช่วงแคมเปญคุณจะได้รับเหรียญประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญ นะครับ ซึ่งมันตีมูลค่าเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ แต่เขาจะแบ่งจ่ายเป็น สิบสอง งวด งวดที่หนึ่ง จำไว้ให้ดีนะ งวดที่หนึ่ง เมื่อเราเดินทางไปยืนยันตัวตนที่ สาขาที่เขากำหนดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบานาน่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันรองรับอ่ะนะ ไปยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บ รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ พอรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นให้คุณเนี่ยกดเคลม คือกดรับรางวัลหรือกดรับ reward นั่นเอง คุณต้องเอา reward ตรงนั้นน่ะมาติดต่อผู้แนะนำของคุณว่า คุณจะรับเป็นเงินสดผ่านธนาคารนั้น ผ่านธนาคารนี้ ก็ตกลงกันว่าอ่ะคุณก็โอน reward ตรงนั้นน่ะมาให้ คนที่คุณแนะนำ ใช่ไหม ทีเนี้ยเขาก็จะทำการ แจ้งถอนหรือแจ้งแลกเปลี่ยนสกุลเงินให้คุณเนี่ย นะครับ แล้วก็โอนไปที่บัญชีธนาคารของคุณ หรือถ้าคุณไม่มีบัญชีธนาคาร คุณก็นัดกับคนที่คุณน่ะไปสมัครด้วย สมัครกับใครคุณต้องติดต่อกับคนนั้น นะครับ ต้องเข้าใจให้ตรงกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปถึงสาขาแล้ว ไปยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ขอรับตังค์แบบเนี้ยไม่ได้ คุณไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้ว คุณอ่านไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วว่า มันไม่ได้รับเงินทันทีที่คุณยืนยันตัวตน มันจะต้องรอให้คุณน่ะกดรับ reward ก่อน แล้วคุณก็ต้องติดต่อกลับมา เพื่อที่จะคุยกันว่าคุณจะถอนเงินเข้าบัญชีไหน ประมาณนี้ นะครับทุกคน อารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับว่าคุณไม่มีบัญชีคริปโต นะครับ คุณก็ไปแลก แลกกับคนที่เขามีบัญชีคริปโตอ่ะ แล้วเขาก็จะเอาเงินสดมาให้คุณแบบนี้ คุณต้องเข้าใจตรงกันหน่อยนะครับ อันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่มีไม่มีแพ็กเกจลงทุนนะ ย้ำว่าใครจะทำก็ทำ ไม่ทำก็แล้วแต่ อันนี้ไม่มีการบังคับกันอยู่แล้ว นะ โอเคนะครับทุกคน อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม นะครับ อันนี้คุณต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าแอปพลิเคชันทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันต้องการจำนวนสมาชิกอยู่แล้ว เพื่อต่อยอดกับธุรกิจที่มันกำลังจะเติบโต เช่นสมมุตินะแอปพลิเคชันตัวเนี้ย โปรเจกต์ของเขาก็คือหลักๆก็คือ เขาต้องการคนจริง ที่สมัครเข้าร่วมในแอป คนที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณยืนยันตัวตนแสดงว่าคุณเป็นคนจริง ดังนั้น คุณสามารถยืนยันตัวตนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น หนึ่ง ต่อให้คุณมีสิบเครื่อง คุณจะสมัครใหม่ก็แล้วแต่ คุณก็ต้องใช้หน้าคุณไปสแกน ซึ่ง หน้าของคุณเนี่ยมันจะแปลงออกมาเป็น hash ก็คือรหัส รหัสบล็อกเชน ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ คือมันจะเข้าไปอยู่ที่เครื่องของคุณนะครับ เข้าใจไหมครับทุกคน ต่อให้เครื่องคุณหายไปแล้ว นะครับ ต่อให้เครื่องคุณหายไปแล้ว แต่คุณ ไปเขาเรียกอะไร ไปซื้อเครื่องใหม่มา แล้วคุณมาล็อกอิน มันก็ต้องสแกนหน้าคุณอยู่ดี ดังนั้นการสแกนหน้าตัวเนี้ย มันไม่ใช่ว่า เป็นการสแกนด้วยกล้องธรรมดา แต่มันเป็นการสแกนจากเครื่องที่ยืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์จริง และอายุเกิน ยี่สิบ ปีจริงๆ มันจะแปลงตรงนั้นเนี่ยมาเป็นรหัส ไอ ดี ของคุณที่เรียกว่า World App ซึ่ง World App ตัวเนี้ยมันสามารถเป็นกระเป๋าดิจิตอล ได้เลย แต่อันเนี้ยมันมีข้อมูลชัดเจนว่าพัฒนาโดยผู้ก่อตั้ง OpenAI โดย Sam Altman นะครับ ซึ่งคุณสามารถไปศึกษาข้อมูลก่อนได้เพื่อความสบายใจ อันนี้ถ้าคุณกรณีที่คุณไม่เอ่อไม่ไม่รู้สึกว่ามันปลอดภัย คุณสามารถตัดสินใจว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะ สรุปสั้นๆเลยนะครับทุกคนสั้นๆ ท้ายคลิปนี้ก็คือว่า หนึ่ง งานที่เราจะต้องทำคืออะไร หนึ่ง ก็คือว่า เราจะต้องลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเดินทางไปที่ สาขาที่มันรองรับ เช่นในห้างเดอะมอลล์ในห้างเซ็นทรัลที่มันรองรับนะครับ อ่ะ มันจะมีบอกในแอปเลยครับว่ารองรับที่ไหนบ้าง อ่ะ อันนี้หนึ่งแล้วนะ ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บไปยืนยันตัวตน สอง รอรับ reward ก็คือรอรับรางวัล ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เราเนี่ย ไปยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว เมื่อเรากดรับเสร็จแล้ว นะครับ ช้าสุดอีกทีก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะ เรากดรับเสร็จปุ๊บ แต่เราจะต้องรับให้ดีนะ เราจะต้องรับเข้ากระเป๋า spending เท่านั้น ถ้าเราจะถอนเงินเลย หรือเราจะแลกรางวัลเลย แต่ถ้าคุณไปกดเลือกผิด คุณก็อาจจะต้องรอไปอีก เจ็ด วัน เพื่อที่จะถอนเงินออกจากกระเป๋าโวลเนี่ยมาเป็นกระเป๋า spending ประมาณนี้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจอีก ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะ ก็ยังไงใครที่ฟังและเข้าใจนะครับ จากการที่ไปอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วมาฟังแล้วเข้าใจกว่า ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าผมควรที่จะปรับปรุงการพูดแบบไหน ปรับปรุงการเขียนแบบไหน ผมยินดีรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆทุกคนเลยว่า เอ่อ เวลา พูดเวลาเขียน อะไรประมาณนี้ สามารถให้ความคิดเห็นมาได้ โอเคนะ ยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ